สวัสดีค่ะ นุ่มจากร้านหมอนคนท้อง MumPillow นะคะ วันนี้จะมาอธิบายตัวหมอน รองหมอนให้นมของคุณแม่นะคะ เวลาคุณแม่คลอดน้องเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถเอาไว้ใช้ให้นมได้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูส่วนประกอบกันตัวนี้ทำมาเพื่อสำหรับเด็ก คือเป็นหมอนให้นมของคุณแม่ แล้วก็เป็นหมอนที่ไว้ฝึกน้องนั่งไว้ให้น้องนอนเล่นอะไรตรงนี้ได้นะคะ ตัวนี้ วัสดุเนี่ยทำมาเพื่อสำหรับเด็กโดยเฉพาะ ตรงนี้จะไม่มีซิปไม่มีอะไรให้ขีดข่วนเด็กเลยนะคะ ตรงนี้ทำมาอย่าง ถูกหลักปลอดภัยสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็จะมีสายรัดอยู่ด้านหลังเก็บไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อรัดตัวตรงขาน้องไม่ให้กิ้งตกไปอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ ก็จะเป็นสายรัดมีช่องให้เก็บอยู่ด้านหลังนะคะ ตัวหนามเตยที่ใช้ก็จะเป็นปลอดภัยสำหรับเด็กนะคะ ตรงนี้ก็คือ จะไม่มีขอบมุมแหลม แล้วก็หนามเตยสามารถจับได้ไม่ขีดข่วนอะไรนะคะ แล้วก็ติดไปตรงด้านข้างอีกทีนึงนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตัว ที่เป็นที่ติดก็จะอยู่ทางด้านล่างทำให้ปลอดภัยสำหรับน้องไม่ขีดข่วนไม่มีรอยตรงนี้นะคะ ตรงนี้ปลอดภัยเรียบลื่นหมดเนื้อผ้าใช้อย่างดีค่ะ สามารถถอดซักได้ตัวนี้นะคะ แต่ว่ามันจะไม่มีซิปเราต้องใส่ยัดใส่เข้าไปตรงช่องนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ ตรงนี้ค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีสีฟ้าสีชมพูสีครีมนะคะ เดี๋ยวไว้มาดูวิธีการใช้งานของตัวหมอนตัวนี้กันอีกทีหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ